สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ วันนี้คณะลุงป้านะคะ และพร้อม YouTube นะคะได้มามอบเตียง ให้กับทาง เอ่อ
ยกขึ้น
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านจำปาดงนะคะ นะเอ่อก็นำโดยลุงเต่าและแม่ยุพินนะคะ นะเป็นเจ้าภาพ นะ
พี่พี่มองว่าวางข้างใน วาง ยกขึ้นไปข้างหน้าเลยครับ ลากลากลากไปเลย ลากไปข้างหน้า ให้มันเห็นเป็นสองให้เห็นเป็นสองเตียงนะครับ วางไปข้างหน้าเลย แกะไม่ได้ไม่ต้องแกะครับ คือนอนลงแล้วก็ไปเปิดออกให้เห็นว่านี่คือเตียง ให้เห็นว่ามีปริมาณเตียงสองสองสองเตียงนะ โอเคข้างหน้านี่แหละโอเค
มันอยู่ตินยูหมูอยู่ สองเตียง
แหม ประกอบแล้วต้องมีต้องมีโมเดลนอนหรือเปล่าเนี่ย
อ่าอ่า เอา
ข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้ ขันน็อตขันน็อต อ่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านเดี๋ยวยืนถ่ายภาพร่วมกันร่วมกันครับ พี่ประธานปิยวันครับพี่ประธานกสมมาด้วย ต่อไปไหน พี่พล ต่อมา ครับ เลยครับ เดี๋ยวลงไปเอาเอาเหมือนกับ เรามองเรามองภาพเหมือนกับถวายสังฆทานนะครับเนาะ
ครับ
ถวายด้วยกันตรงนี้ได้เลยนะครับ
ถ่ายรูปก็ได้
เอ่อคุณแม่ไปภาพอยู่ด้านขวานะครับใกล้ๆกันห่างๆก็ได้ไหมครับได้ครับผม เอ่อผมอยากจะรบกวนช่วยขยับขยับไปด้านหลังนิดนึงเนื่องจากว่าอยากให้อยากให้เห็นเตียงข้างหน้าด้วยครับ
อ๋อ
เพราะว่าเรามาสองเตียง
เห็นสองเตียงนะทุกคน
เดี๋ยวเขาไม่เห็นว่าเรามาสองเตียง
โอเค
ครับ
ได้
รักรักไหม
อ่า เยี่ยม
กดไลค์ก่อน
one two three
love love
เดี๋ยวผมขอขอท่า ขอบคุณ
อ๋อขอบคุณครับครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวขอบคุณกล้องด้วยครับนิดนึงขอบคุณกล้องก่อน ครับ
โอเคค่ะ
โอเคนะครับผมขอบคุณตอนนี้ที่ เราจัดสรรไว้มีคนไข้รออยู่ประมาณหกคน
ครับ
หกคนขอบคุณทั้งเราด้วยและคุณป้าแตนด้วย
ครับ ครับผมเช่นกันครับ
โอ้ครับผม
ครับ
ไม่มีโอกาสได้เจอกันเจอกันเขาเจอกันตั้งแต่
ตั้งแต่ผมมา
ตัดหญ้า
รักษาแผล
ตั้งแต่มาตัดหญ้าให้ตั้งแต่พักตั้งแต่เป็นแผลกับมาเจอ
ขาบวม ครับใช่ครับ แล้วก็ทำเอ่อสาธารณประโยชน์
ผม ครับใช่ครับมาซอยได้หลายเพราะว่าคือตั้งแต่บ้านเราเนี่ยคึกคืนขึ้นผมยอมรับเลยว่าหลายๆอย่างพัฒนาไป
ครับ
คุณผู้คนสัญจรมาขนาดห้องน้ำเราตอนนี้ กลายเป็นห้องน้ำที่จุดจุดเช็คอินจุดแวะและ
ครับ
จุดแวะเพราะว่า
<laughs>
จุดแวะตลอดเลยเพราะว่าเราเราเปิดเปิดตลอด
ครับ
แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมก็คือว่าสิ้นเดือนนี้ทางเราของเราจะจะเปิดในส่วนของเมดิแคร์ตรงนี้เรื่องของแผนแผนไทย
ครับ
จะเป็นนวดแผนไทยเปิดฟรี้เปิดในส่วนของสามารถมาใช้บริการได้ทั้งหมด
โอ
ครับ
ประชาชนทั่วไปไปมาแวะได้
ค่ะ
ครับ
จะเปิดเจ็ดวันเพื่อส่งเสริม้การใช้พืชสมุนไพรแล้วก็
โอ
ครับ
ในเรื่องของการการนวดนวดไทยเพราะว่าที่ที่นี่ได้รับโควต้าของสกลนครให้ให้เป็น
เยี่ยม เฮ้ยปุ๊ เออปุ๊จองเลยพวกเรา นวดนวด
แหล่ง หลักสูตรหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงของมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสาน
นวดแผนไทย
ก็เลยขยายห้องแผนไทยแล้วก็เตรียมตัวฉะนั้นใครที่มาเที่ยวที่ที่บ้านของเรานะครับเนาะมาเที่ยวที่วิหารมาเที่ยวมาเที่ยวที่นาลุงพลก็สามารถที่จะแวะแวะนวดก่อน
อืม นวดฟรีเจ็ดวันปุ๊
ครับ
เออได้ได้เดี๋ยวต่อไปจะขอไปตั้งบูธที่นั่นด้วย วันนี้
ว้าย
จะส่งคนไปตั้งบูธเนี่ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ มาเป็นพิธีมอบเสาธงนะคะ โอ้เสาธงชาตินะคะ ใหญ่มาก
ค่ะดิฉันนางสาวปริชาติ ยิ่งพงศ์นะคะคุณครูโรงเรียนบ้านตำบลนะคะ
อ่าวันนี้ก็หลังจากที่จบที่วัดวัดศรีสำราญนะเราก็จะเดินทางมา
ก็ขอกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ได้เข้ามา
ที่โรงเรียนนะคะ เอ่ออนุบาลนะคะ
ร่วมในงานพิธีเปิดเสาธงใหม่ของในขณะนี้นะคะขอเชิญทุกท่านนะคะเข้ามานั่งที่นะคะที่ทางโรงเรียนจัดให้ตามอัธยาศัยนะคะด้านข้างจะมีน้ำดื่มนะคะชากาแฟอยู่ด้านข้างนะคะถ้า ผู้ปกครองท่านใดหรือแขกผู้มีเกียรติสามารถมาหยิบได้ที่ด้านข้างนะคะ
ทางโรงเรียนก็เตรียมน้ำดื่มไว้ต้อนรับ นะคะ
เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ตอนนี้นะคะพี่เอ่อ ณัฐกมลพุทธสอนนะคะก็ไปจุดเทียนนะคะ
ค่ะในวันนี้นะคะ มีผู้ใจบุญนะคะให้การสนับสนุนโรงเรียนของเรานะคะถือว่าเป็นวันที่ พวกเรามีความสุขนะคะทั้งทางหมู่บ้านนะคะเมื่อเช้านี้ก็ได้จัดงานไป บวงสรวง ท่านใดนะคะที่ต้องการดื่มน้ำนะคะหลังจากที่ไปรำมาจากวัดนะคะเหนื่อยๆเมื่อยๆนะคะณทางน้ำของเรานะคะเราเตรียมไว้ เชิญคุณณัฐกมลยุทธซ้อนนะคะเป็นผู้ตัดริบบิ้ เปิดเสาธงของโรงเรียนบ้านจำปาดงและขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าร่วมในพิธีพร้อมถ่ายรูปร่วมกัน ขอเรียนเชิญค่ะ ถ่ายรูปร่วมกันนะคะในการตัดริบบิ้นเปิดเสาธงของโรงเรียนค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
นะ นี่ก็แขกผู้มีเกียรตินะคะ ร่วมนะคะ เดี๋ยวมีเพลงนะคะ จากเด็กนักเรียนนะคะ
เป็นโรงเรียนไม่ติด
อืม
ยิ้มยิ้มครับมองกล้องตัดพี่ค่อยๆตัดครับสโลว์ ตัดตัดเลยครับ
เฮ้
นะคะได้เป็นการเปิดป้าย ของเสาธงโรงเรียนนะคะที่บริจาคให้กับ
เรียบร้อยนะคะ อ่ะโอ้สูงมากเลยนู่น สวยมากสวยมากเลย อ่าตอนนี้นะคะพี่คุณณัฐกมลนะคะตอนนี้กำลัง เดินขึ้นไปด้านบนนะ อ่านะเชิญ
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็น
<laughs>
การชูธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา
โอ้โห โอ้ สูงมากเลยค่ะทุกคน เนี่ย
ลายลายกระเบื้องแล้ว โอ้อลังการเบิดแต่ว่าสกลนคร
ที่ละวงที่หมอลำจำไม่ที่หมอลำหมดแล้ว
ร้องร้องร้องเพลงเลยครับ
เป็นการชัก
เอา
ของคืนสู่ยอดเสา
เอาเอาเอาลงมาใหม่ก็ได้
เอาลงมาก่อนครับ
ตอนนี้นะคะก็พิธีนะคะเปิดป้ายนะคะก็เรียกว่าได้ เอ่อ
ค่ะลำดับ
เป็นเปิดป้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ
ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ วันนี้มีกล้องมาหลายตัวนะคะ
ซึ่งมีความสูงมากเลยนะคะ สวยงามด้วยนะคะ เรียกว่า ถือว่าเป็น เสาธงนะคะที่โอเคค่ะ โอเคค่ะ
เตรียม
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็ร่วมยินดีกับทางโรงเรียนนะคะ
เด็กๆนะคะ
อ่าโรงเรียนบ้านจำปาดงนั่นเองนะคะนี่
ปกครองนะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติ
นะ อ่าก็ดีใจกับทางโรงเรียนนะคะได้เสาธงแบบสูงมากเลยนะคะ
ทุกคนนะคะ
นะใหญ่มากด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดี
และขนมนะคะให้กับเด็กๆ
To our honorable guests, Miss Nathakamon Phutsot, Mister Jeff Allen, School Director and Teachers. Mister Jeff Allen และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน May I introduce myself? My name is Pacharodi Mashiwa. I'm in grade five student. My name is Sharup Pini. I'm in grade five student. และหนูเด็กหญิงกมลชนกจันนาชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนบ้านจำปาดงค่ะ In behalf of บ้านจำปาดง School, I'm really like to say thank you to Miss Nathakamon Phutsot and Mister Jeff Allen that get budget in two thousand two hundred thousand seven and seventy baht to build a beautiful flag pole. ดิฉันในนามตัวแทนนักเรียนและคณะครูโรงเรียนบ้านจำปาดง ขอขอบพระคุณคุณณัฐกมลพุทธซ้อนและมิส ศรัทธามอบเงินสร้างเสาธงมูลค่า สองแสนสี่ร้อย บาทค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านชมการแสดงของน้องๆอนุบาล และการรำ การรำมโหรีและการ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. วันนี้ก็เป็นวันเกิดนะคะ ลูกสาวพี่ณัฐกมลด้วยนะคะ วันคล้ายวันเกิดของน้อง น้องมิ้งนะคะ อ่า เสียงไมค์ไม่ออก
โรงเรียนไหมคะได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
พอจะได้ยินไหมคะเสียงพออาจจะดังหน่อยเด็กๆอาจจะไม่มีเสียงนะคะแต่พอนี่เสียงข้ามโรงเรียนนะคะก็ วันนี้นะคะถือว่าเป็นเป็นวันที่โชคดีของพวกเรา พวกเราโชคดีตั้งแต่ได้ข่าวว่า พีเตอร์นะคะจะมา สนับสนุนช่วยสร้างเสาธงให้เรานะคะอยากให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ไปมอง before เสาธงตัวนั้นนะคะ before เราใช้เสาธง ล้อรถมาห้าปีนะคะทีนี้เสี่ยบอยนะคะก็ต้องขอบคุณเสี่ยบอยเบื้องต้นนะคะ ทำ สกู๊ปนะคะให้ว่า เราเราขาดแคลนตรงนี้นะคะก็เลยด้วยเราไม่มีทุนเราเป็นโรงเรียนเล็กที่เริ่มต้นจากเด็กนักเรียนสี่สิบห้าคนครูห้าคน เราไม่มีทุนเริ่มต้นจากศูนย์ทุกอย่างนะคะผ่านมาห้าปีเราก็ค่อยๆเติบโตแล้วก็มีผู้ใหญ่ในหมู่บ้านผู้ใหญ่ข้างนอกช่วยสนับสนุนแล้วก็เห็นความสำคัญของน้องๆการศึกษาของน้องๆพวกเราสนับสนุนในทุกด้านก็ต้องกราบขอบพระคุณแล้วก็ขอ ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะทุกท่านที่เคยสนับสนุนพวกเราแล้วมีความสุข และขอให้เจริญ และก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตตลอดไปนะคะ ไม่มีไม่มีคำใดจะกล่าวแบบมันตื้นตันนะคะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็ขอบคุณสะพานบุญที่มาด้วยนะคะ ช่วยประสานให้ตลอดผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่บ้าน ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองนะคะที่เป็นกำลังใจและก็คอยสนับสนุนพวกเรามาตลอด พอก็ไม่มีสิ่งใดที่จะได้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ลำดับต่อไปนะพอเชิญเลยนะคะ อยากให้พี่เตอร์กล่าวอะไรกับเด็กๆสักหน่อย เข้ามาวันแรกเข้ามาพาทัวร์แล้วก็รู้สึกยังไงกับเด็กๆของพวกเรานะคะ เชิญค่ะ
ไม่ไม่ออก
ขอบคุณมากค่ะ ขอขออนุญาตอยากให้ประธานคณะกรรมการสถานศึกษานะคะผู้ใหญ่เหมา ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาของพวกเราโรงเรียนบ้านจำปาดงมีอะไรคิดไม่ออกก็บอกผู้ใหญ่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เมื่อก่อนเราไม่มีนักการภารโรงอยากจะเปิดเทอมก็ง่าย ช่วยพี่หน่อย ก็ต้องมากันนะคะทั้งหมู่บ้านนะคะขออยากให้ผู้ใหญ่ได้ได้พูดได้กล่าวขอบคุณแขก ผู้สนับสนุนของเราแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับในนามของผมเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านจำปาดงนะครับก็ รู้สึกยินดีนะครับที่ ทุกคนนะครับให้การสนับสนุนนะครับนักเรียนของเรา ไม่ว่าจะทางลุงพลป้าแตนเริ่มแรกเลยนะครับที่เป็นสะพานบุญเข้ามา แล้วก็ได้รู้จักกับพีเตอร์ได้รู้จักกับพี่พินนะครับพี่ยุพินนะครับหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาคุณพี่อนุวัฒน์ ทางสรศรี ที่สำคัญก็ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับชาวบ้านเราทั้งสองหมู่ ร่วมกันร่วมด้วยช่วยกันนะครับจากน้อยๆค่อยๆขยับขึ้นมา ก็โรงเรียนของเราก็สามารถที่จะ ทัดเทียมกับโรงเรียนอื่นๆได้นะครับสามารถที่จะไป นักเรียนของเราไปสู่โรงเรียนระดับต้นๆได้ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนจุฬาภรณ์ ติดทุกปีนะครับพอในอันนี้ก็คือสุดยอดสามปีซ้อนจากเล็กๆก้าวกระโดดขึ้นมาทีละน้อยละน้อยก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็ขอขอบคุณคณะครูทุกท่านที่เอาใจใส่น้องๆนักเรียนของเรา และก็ผู้ปกครองด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนดูแล น้องๆนักเรียนจน ได้รับความรู้ นะครับถ้าเท่ากับโรงเรียนอื่นนะครับขอขอบคุณครับ
ในส่วนของพิธีการนะคะผอต่อเลยนะพุกกี้นะผอแย่งอาชีพแล้วนะคะ ก็ในส่วนของพิธีการเราก็ก็หมดแล้วนะคะ มีอะไรอีกไหมคะ อ่าเด็กๆเชิญเพื่อเข้าห้องเรียนมาอีกเล็กน้อยนะผู้ใหญ่ค่ะตามมา ยี่สิบนาทีมาเลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นความปลาบปลื้มปิติยินดีของผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่เห็นคุณค่าของเอ่อเด็กนักเรียนการศึกษานะคะในอนาคตต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากคุณวารีนะคะ
อันนี้ให้ผู้ใหญ่เทิด
โนเซน นาวเออร์ออสเตรียเวียนนามอบให้กับ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ภรรยาผู้ใหญ่แล้วก็มี
ให้ผู้ใหญ่เทิดนะครับขอบคุณคุณพี่วารีนะครับวารีโรเซนทาวเวอร์นะครับ
ผู้ช่วยนะคะก็คือพี่สุกับพี่มานะคะ
ผู้ใหญ่เทิดนะครับเป็นโปรนะครับโปรหนึ่งนะครับโปรหม้อแปลงไฟมูลค่านะครับสามพันกว่าบาทนะครับ ก็
เนี่ยค่ะ
ท่านต่อไปนะครับภรรยาผู้ใหญ่เหมาเนาะรับเกียรติผู้ใหญ่เหมารับเลยนะครับ
ขอภาพหน่อยค่ะ
แล้วก็ของผู้ใหญ่เหมานะก็ของผู้ใหญ่เหมาก่อน
อ่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะพี่วารีด้วยนะคะ
เอามาด้วยเหรอ
นี่นะ
โอ้ เห็นเห็นว่าเอาตัดอยู่
เดินทางมาจากกรุงเทพเลยนะคะ
อันนี้ของผู้ใหญ่เหมาของผู้ใหญ่เหมา เออ
เออ
ครับ ครับ ของผู้ใหญ่เหมาเนาะเก้ากล่องนะครับเป็นทีวีคอฟฟี่นะครับเพื่อสุขภาพนะครับ แล้วก็ ของพี่มาครับพี่มา ครับ ครับ คุณวารีโรเซนาวเออร์นะครับ ครับ ครับอันนี้พี่สุนะครับพี่สุ ส่วนเสื้อนี่ยังไงป้าแตนเอ่ย เสื้อนะครับเสื้อก็ผู้แจกใจดีไม่ประสงค์ออกนามนะครับท่านจะแจกเสื้อให้ทั้งหมดนี้คือเป็นเสื้อที่นำมาแจกนะครับเป็นเสื้อ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับหุ่นแบบ แม่บ้านผู้ใหญ่เหมาผู้ใหญ่เหมาใส่ได้ผู้ใหญ่เทิดใส่ได้เป็น สอง เอ็กซ์ นี่ครับหุ่นอย่างนี้ สอง เอ็กซ์ ใครที่รู้ว่าหุ่นขนาดนี้มารับได้เลยนะครับเสื้อนะครับ อ่ะพี่แจกเลยพี่ นะครับ จ้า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 
ไปช่วยแกแกะเลย
โอ้ไปแจกนู่นเลยจ้ะ
นี่ไปช่วยแกแกะหน่อย
มาเลย
ขอขอยกผลิตภัณฑ์ขึ้นนี้หน่อยค่ะ โอเคค่ะ ออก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 โชว์โชว์อย่างนี้หน่อยค่ะโชว์อย่างนี้หน่อย
อ่ะ
โอเค
อ่ะ ครับ มันก็มันก็ให้ลูกหน่อย
เสื้อด้านนี้เสื้อด้านนี้ค่ะ
นะครับเสื้อลาย อันนี้นะคร
<laughs>
คุณแม่ผู้ใหญ่ สีแดงก็สีอะไรสี
อ่ะโอเคนะคะก็ขอบคุณนะคะพี่วรีนะคะมอบแล้วก็เสื้อจากพี่สมรด้วยนะคะ
ได้ครับได้
อ่า ที่เขาเรียกว่านำมามอบให้กับ
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ
ทาง เอ่อ ชาวบ้านนะคะ ไซส์ X สอง
ก็
เอ็กซ์ แอล นะคะค่ะ
ทั้งหมดนะครับเราจะแจกให้หมดเลยนะครับผอ.
อ่าสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะสวัสดี
ก็รับได้นะครับ